สวัสดีชาวราศีมีนค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนค่ะ หรือผู้ที่มีลัคนามีนก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะแบ่งราศีตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ พร้อมกับหลักการวิเคราะห์ตัวเลขเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ ในคลิปจะมีชุดตัวเลขนำโชคท้ายคลิปให้แก่ผู้ที่ชอบและหลงใหลเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วชาวสองราศีมีนหรือชาวราศีมีนก็ดีนะคะ อันนี้ต้องแอบกระซิบเกี่ยวกับเรื่องของความรักนิดนึงนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยเรื่องของความรักในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะคะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดี แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ เข้าร่วมงานมงคล หรือว่าตัวเราเองอาจจะมีงานมงคลก็ได้นะ หรืออาจจะ มีโชคมีลาภนะคะ มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย มีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเกิดขึ้นด้วยนะคะ ชาวราศีมีนอ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะรับฟังฝากกดติดตามและกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้กันไว้ด้วยนะคะ ฝาก Subscribe ช่องกันไว้ด้วยค่ะ ขออนุญาตเริ่มต้นนะคะ กันที่เรื่องของการเงินการงาน การเงินโชคลาภแล้วก็ไล่ไปที่เรื่องของความรัก ความรักเราจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ part คนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็ part ของคนมีคู่หรือคนมีครอบครัวค่ะ เราจะใช้ไพ่ทั้งสองสำรับนี้ในการเปิดนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีมีนจ๋าขออนุญาตเจ้าของดวงชะตาทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายภาพรวมของดวงชาวราศีมีนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่อินไม่น้อยนะ อะไรก็ตามที่ฟังแล้วรู้สึกสบายใจก็น้อมรับไปนะคะ ส่วนประโยคไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะ ดวงนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ ใครอยากที่จะดูเป็นการส่วนตัวก็ทักส่วนตัวมานะคะไพ่ใบแรกของเรื่องของการงานชาวราศีมีนค่ะ ว้าว The Emperor ไพ่คิงมาคู่กับ Emperor เลย แล้วก็ไพ่ The Sun มาต่อเลยค่ะ ว้าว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 เรื่องของการงานชาวราศีมีนในช่วงระยะนี้นะคะ โอ้โห ชาวราศีมีน ช่วงนี้บอกเลยว่าคุณค่อนข้างที่จะมี power เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานพอสมควรนะคะ มีอำนาจในการตัดสินใจนะ มีการเลือกนะว่าตัวเองจะต้องทำอะไร ตัวเองจะต้องหยิบจับอะไร คือมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดี แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องของงานเนี่ยมันเป็นเรื่องชิลๆสำหรับฉันมากๆเลย ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยคิดเยอะ ไม่ค่อยซีเรียส เพราะว่าด้วยหน้าไพ่ของเราเป็น The Emperor นะคะ แล้วก็มีไพ่คิงไม้เท้าขึ้นมาด้วย เหมือนตัวเราเองเอาพูดจริงๆเหมือนตัวช่วงนี้ไม่งานเยอะแต่มันไม่ได้หนักตัวเองค่ะ มันเหมือนกับว่ามีคนมาช่วยแบ่งเบาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไพ่ คิงถ้วยเหมือนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตช่วงนี้ลงทัวร์นะมี choice มีตัวเลือกมีคนช่วยมีคนเข้ามามีคนมา support มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้เราเลือกเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าไพ่ The Sun ขึ้นมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็การต่อยอดหรือว่าการมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยซึ่ง เท่าที่ดูจากหน้าไพ่มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะนะเพราะว่ามันเป็นไพ่ The Sun ขึ้นเป็นไพ่ใบ ใหญ่ที่สุดในสำรับเลยนะคะนะก็ขอให้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะตลอดถึงเรื่องของการเงินเลยนะเราไปต่อกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีมีนเลยค่ะขออนุญาตนะคะชาวราศีมีนว้าวปังๆเลยเปิดมาก็ปังเลยเห็นไหม ขออนุญาตไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนนะคะย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดในวันที่15มีนาคมถึง13เมษายนนะจ๊ะเพราะว่าเราแบ่งราศีตามโหราศาสตร์ไทยจ้า การเงินช่วงนี้ แอบขัดแย้งกับตัวเองเบาๆเนาะเบาๆนะแต่ใดๆแล้วปัญหามันก็ คือปัญหาที่มันสามารถเคลียร์ได้จัดการได้แหละเราเป็นคนที่นิ่งมีสติแถมยังมีคู่ที่ดี เห็นไหม พอพูดถึงเรื่องคู่ที่ดีก็ขึ้นเลยอ่ะถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษนะคะคุณจะได้ คนที่ มา support เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เป็นสุภาพสตรีแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสุภาพสตรีคุณก็จะได้คนที่มา support การเงินที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะ <laughs> นะคือเท่าที่ดูจากหน้าไพ่มัน support กันไป support กันมาเรื่องของการเงินถือว่าไปในทิศทางที่ดีเลยค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่ ได้คนที่เข้ามา ช่วยบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ไปในทิศทางที่ดีนะคะอาจจะเป็นคู่กัลยาณมิตรก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคู่ชีวิตก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่ชีวิตแล้วอ่ะมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีเลยแหละเกี่ยวกับเรื่องของการเงินช่วยกันเก็บเงินเก็บทองนะคะช่วยกันวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปในทิศทางที่ดีทีนี้ขออนุญาตขยายไพ่นะคะคุยละเอียดนิดนึงว่ามันมีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภได้เงินก้อนโตกันบ้างไหมไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ว้าว Strength ขึ้น อ่ะก้อนโตไหมดูเองสิงโตมันโตไหมล่ะ <laughs> สิงโตมันโตไหมล่ะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภอะค่ะเหมือนตัวคุณเองอะค่อนข้างที่จะเด่นไปทางการลงทุนมากกว่าการเสี่ยงโชคนะคะค่อนข้างที่จะเด่นไปเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมากกว่าการเสี่ยงโชคนะคะการลงทุนในที่นี้นะคะต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าไปในทิศทางที่เรียกว่าการดีลงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะที่เป็นผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าหรืออะไรแบบมี power มากกว่ามีวุฒิภาวะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ทำงานคู่กับเขาอะค่ะหรือว่าต่อเงินต่อทอง กับเขาอะไรอย่างเงี้ยถือว่าไปในทิศทางที่ดีเลยมันจะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันได้ดีมากๆเลยมีเกณฑ์ที่จะได้คุยได้ดีลงานกับคนต่างชาติต่างภาษาด้วยนะเอ๊ะทำไมมันวกไปที่เรื่องงานคือมันเด่นเรื่องเงินที่มาจากการงานนะคะนะมันเด่นเกี่ยวกับเรื่องเงินที่มาจากการงานอะโชคลาภมันก็มีโอกาสได้เป็นแบบได้เป็นเงินก้อนที่มาจากการแบบต่อยอดทางการงานนะคะซึ่งเท่าที่ดูมันเป็นเรื่องของการงานไม่ได้เน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงสักเท่าไหร่นะคะก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินคุณมีโชคเข้ามานะแต่โชคในที่นี้มันอาจจะไปโฟกัสเน้นหนักเกี่ยวกับเรื่องของการที่ได้มาจากการต้องเสียเหงื่อเสียเหงื่อต้องแบบ มาจากงานอะไรประมาณนี้นะคะโอเคเนาะก็ไปกันต่อที่เรื่องของความรักเลยเห็นไหมยังพูดตั้งแต่ต้นคลิปเนาะปากมันพาไปจริงๆเพราะว่ามันเนี่ยมันหนุนเกี่ยวกับมันหนุนมัน balance กันหมดเลยอะค่ะนะชาวราศีมีนมัน balance กันหมดเลยมันต้องพูดอะ ไปเรื่องของความรักช่วงนี้เป็นยังไงขออนุญาตเริ่มต้นที่คนโสดนะคะคนโสดก็ที่โสดอะค่ะคนโสดก็คือคนโสดอะไรคนบอกว่าคนโสดถ้าหนูมีคนคุยหนูคือคนโสดไหมคะแล้วหนูได้กันหรือยังคะ <laughs> คนโสดก็คือคนต้องโสดอะค่ะลูกคนโสดก็ต้องโสดอะค่ะ อ้าวเราวางแผนจะไปหลอกใครหรือใครจะมาหลอกเราหรือเปล่าโอ้ปิดกั้นปิดตาย ความรักครั้งนี้ไม่มีทางมาละไม่เจอละ นะ ระวังนะคะช่วงนี้ดูสิระวังนะ มีคนมาพูดมีคนมาเหมือนเราเจอมวยถูกคู่อะค่ะช่วงเนี้ย เหมือนเราเจอมวยถูกคู่ยังไงก็ไม่รู้ช่วงเนี้ยนะคนโสดนะเหมือนคนเข้ามาเนี่ยให้ดูให้ดีๆเลยนะว่าเขาเข้ามาในรูปแบบไหนลักษณะไหนเหมือนเขามีแผนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอยู่แล้วแต่เราอะโชคดีตรงที่ว่าเราไม่ได้เปิดเต็มที่เพราะเราเคยเจอปัญหามาแล้วไงเราเคยแบกรับปัญหามันมาแล้วไงเราก็เลยรู้เรารู้ทางหนีทีไล่แล้วแต่ว่าคนคนนี้เขาไม่ละความพยายามที่จะเข้ามาหาคุณนะเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณสนใจแต่คุณเองก็กังวลแหละ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่อะเหมือนคุณเองก็กังวลเขาก็กังวล ว่าเอ้ยจะคนนี้จะเข้าเป้าไหมจะได้ไหมจะได้ไหมซึ่งแน่นอนมาซึ่งผลประโยชน์ล้วนๆนะช่วงนี้คนโสดปิดกั้นตัวเองไปก่อนดีแล้วมีคนเข้ามาก็คุยคุยแล้วก็คุยจริงๆค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาไปนะมีโอกาสที่แบบว่ามีคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิตนะเพราะฉะนั้นใครที่มาในโมเมนต์เนี่ย เล่นเกมหรือว่ามาแบบพยายามทำให้เราหลงทำให้เราคลั่งไคล้ในช่วงนี้ก็ อยู่ในกำแพงไปก่อน อย่าเพิ่งเปิดคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนโอเคนะคนโสดนะ ต่อไปนะคะคนที่อยู่ในสถานะคนคุยหรือว่าไม่ชัดเจนริบหรีริบหรีหรือเปล่าหรือว่าจะได้ไปต่อ ในเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะคนคุยก็ดีนะอุ๊ยมีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนครอบครัวกันด้วยอ่ะอุ๊ย ว้าว คุณคือ number one เลยนะ เขากังวลมาก เขากลัวจะเสียคุณไปอ่ะ ช่วงนี้คุณไปพูดอะไรหรือเปล่า คุณ คือเขาแบบรักล้นใจมาก อันนี้ต้องบอกแบบนี้ ไพ่9ถ้วยขึ้น อ๋อ ไพ่5ถ้วย ไพ่ไหนถ้วย โอ้ย ตายแล้ว ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ เขารู้สึกที่ดีๆให้คุณนะ เขามีความรู้สึกที่ดีๆให้คุณ เขาแบบวางแผนอนาคตไว้เลยว่าคุณคือเนี่ย เขาคือ the empress ของคุณ คุณคือ the empress ของเขาเลย คือแบบที่สุดของเขาเลยอะ เขาแบบเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้คุณ เขากังวลด้วยว่าตัวคุณเองอะจะรับรักเขาหรือเปล่าอะ ดูดิ ไพ่มันเป็นเนื้อคู่อะ ฟันธง กล้าฟัน อยากฟันธงให้จังเลยว่าเป็นคู่กัน แต่ว่าไพ่ The Lover ขึ้นน่ะ มันเป็นความรักที่อาจจะแบบว่ามีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นความรักที่มันไม่ใช่ความรักที่เป็นรักแบบ มันเป็นรักหลงไหล รักคลั่งไคล้ รักแบบ รักกันแบบโดยที่แบบไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะ ไม่ได้มาด้วย ไม่ได้รักด้วยสมองอะค่ะ บางทีมันก็อาจจะเป็นแบบช่วงโปรโมชั่นก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าคนที่คุยกันมานานแล้วอะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปต่อหรือพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นแฟนกันนะ แต่ใดๆแล้วต้องบอกก่อนว่าหน้าไพ่ขึ้นดี อย่าเพิ่งคิดไปในเรื่องที่มันไม่ดีนะ เอาความสุขนะวันนี้ถ้าคุณคบคนนี้แล้วคุณมีความสุข ถ้าเกิดว่าเขาชัดเจนในสถานะให้กับคุณ คุณก็ โอเค ตกลงปรงใจคบกันไป อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดแค่นั้นเองนะ โอเคนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าไพ่ถ้วยเยอะ อันนี้แอบกระซิบบอกนิดนึงว่า น่าจะเป็นคนที่เกิดในธาตุน้ำเนาะ ธาตุน้ำ มีนเหมือนคุณเนี่ยแหละ นะ มีนเหมือนคุณเนี่ยแหละ มีนกรกฎ พิจิก มีนกรกฎพิจิกเหมือนคุณเนี่ยแหละนะน่าจะเป็นคนธาตุน้ำเหมือนกันนะ หรือเขามีลักษณะมีอะไรที่เกี่ยวกับธาตุน้ำในชีวิตค่อนข้างเยอะเนาะ นี่โบแอบพูดราศีผิดบ้างไหมเนี่ย ราศีมีนนะ โบแอบพูดราศีผิดบ้างไหม ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดราศีผิดนะ ก็ตอนนี้เรากำลังดูคลิปของชาวราศีมีนอยู่นะคะ นะชาวราศีมีนสำหรับคนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ พลังงานหน้าไพ่อยากบอกอะไรไหม คนมีคู่ มีคนหนึ่งที่ ตั้งป้อม มีคนหนึ่งที่แบบ โอเค โอเค คนมีคู่ราศีมีน โอ้โห ในหัวนี้จะไม่มีเรื่องของความอ่อนโยนกันเลยใช่ไหม ทำไมหรอ ทำไมหรอ ใช้เงินตัดสินปัญหาหรอ ไพ่เงินขึ้นหมดเลย คนมีคู่ในช่วงระยะนี้นะคะ เงิน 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 และเงิน มีเงินเลยมีความสุข ถ้าไม่มีเงิน เหมือนแบบ มันก็ยังไงอยู่เนาะ เหมือนคุณไปโฟกัสเรื่องเงินมากเกินไปจนคุณลืมเติมเต็มความสุขบางอย่างให้กับชีวิตหรือเปล่า เหมือนวันนี้เหมือนคุณอาจจะหมายความว่ามันมีภาระและหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบมากกว่าการเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันหรือเปล่า ลองไปทบทวนดูนะคะว่าสิ่งที่โบพูดมันคือสิ่งที่คุณกำลังเจอนะปัจจุบันนี้หรือเปล่า นะคุณเองก็มีความรู้สึกว่าใช่แหละเงินมันก็คือมันตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตนะคะเงินสามารถ support และดูแลคนที่คุณรักได้นะสามารถแบ่งไปให้ใครหลายๆคนได้แต่อย่าลืมนะคะ ว่าบางครั้งบางทีอ่ะ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณน่ะเขาก็อาจจะต้องการอะไรที่ เงินซื้อไม่ได้ก็ได้นะคะนะหน้าไพ่กำลังบอกแบบนี้ว่ากำลังมีคนคนนึงกำลังตั้งป้อมตั้งกำแพงที่จะแบบว่าเปลี่ยนพยายามแบบโฟกัสบางเรื่องให้มันแบบว่าเธอต้องเข้าใจฉันนะฉันก็อยากแบบว่าฉันเข้าใจเธอเธอต้องเข้าใจฉันบ้างนะอะไรประมาณนี้ค่ะไพ่กำลังจะสื่อประมาณนี้ซึ่งเท่าที่ดูจากหน้าไพ่ถือว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าจะคนโสดคนมีคู่หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ Lucky in game and lucky in love ค่ะนะสำหรับชาวราศีมีนก็มาดูกันว่าไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรนะคะแล้วก็อยากจะให้คุณโชคดีแบบไหน นะชาวราศีมีนน้อมรับพลังงานที่ดีๆไปนะคะประโยคไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ปล่อยผ่านนะคะแต่เท่าที่ฟังมามีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะชาวราศีมีนนะ ใครที่ชอบนะคะอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามไว้นะกด subscribe ไว้นะคะถ้าเกิดว่าน้อมรับพลังงานดีๆแล้วคิดว่ามันต้องเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกนิดนึงเนาะว่าเอ้ยเรื่องนี้มันใช่เรื่องนี้มันโดนเรื่องนี้มันจริงนะมา confirm ให้โบนิดนึงนะคะนะพระพิฆเนศอยากบอกอะไรคะ ว้าวคุณเป็นคนที่ ตั้งมั่นในศีล นะเป็นคนที่ มีศีลมีสติมีปัญญา นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะแล้วก็เป็นคนที่เชื่อในศรัทธารักในศรัทธารักในความยุติธรรม สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณณปัจจุบันนี้ เหมือนทุกอย่างมันถูกจัดสร้างมันถูกร้อยเรียงกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะว่ามันต้องเกิดขึ้นกับคุณ ก่อนหน้านี้เจออะไรมาไม่รู้แต่วันนี้คือดีกว่า ที่ผ่านมาเยอะมาก นะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีดวงดีดวงเปิดนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆก็น้อมรับกันไป แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบค่ะขอบคุณราศีมีนทุกท่านและชาวสองราศีมีนค่ะสวัสดีค่ะ